สวัสดีครับ มาศึกษา เชิงลึก เกี่ยวกับพระกรุณาดูล ที่เป็นพระแท้นะครับ การค้นพบ พระกรุณาดูลนะครับ เป็นการค้นพบที่เรียกว่าจำนวนน้อยนะครับ เป็นการค้นพบ ในดินนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่ ผ่านการล้างผิวนะครับ ในการสร้างพระกรุณาดูลในยุคเรียกว่าสมัยนั้นก็คืออายุ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีใช่ไหมครับ จะไม่มีนะครับที่เรียกว่าเนื้อมวลสารที่ปรากฏแร่ชนิดต่างๆ แล้วก็ เนื้อดินที่ เป็นผิวสีต่างๆหรือสีดำสีอะไรปะปนครับ เพราะวิธีการสร้างในยุคนั้น สามารถ เปรียบเทียบหรือนำมาศึกษาคือพระรอดนะครับคุมหาวันและก็ พระนางพญานะครับ พิษณุโลกนะครับนั่นคือเป็นกรรมวิธีการสร้างที่อยู่ในยุคเดียวกันนะครับ อายุของพระก็ไล่เลี่ยกันนะครับ โดยพระกรุณาดูลนะครับเป็นการนำดินเหนียวนะครับ มาสร้างดินเหนียวก็คือ นำมาจาก รังปลวกนะครับรังปลวกหรือเรียกง่ายๆว่าโพนปลวกภาษาอีสานเขาเรียกกันนะครับ เพราะในสมัยนั้นนะครับ จะไปหาดินเหนียวดินเหนียวในใต้ดินก็ต้องขุด ขุดกว่าจะเจอนะครับเป็นชั้นใช่ไหมครับชั้นดินชั้นหิน นะครับ และไม่มีนะครับ ที่ในยุคนั้นที่ หาแร่มวลสารเพราะแร่ถ้ามีก็ราคาสูงนะครับ เพราะในยุคสมัยนั้นยังไม่มีการสร้างที่ผสมแร่ชนิดใดชนิดนั้นใส่กันนะครับให้ไปดูพระรอดหรือพระนางพญาได้นะครับ ลักษณะเนื้อดินครับ พระกรุณาดูล ที่สร้างที่เป็นของแท้ก็คือเป็นการนำดินจากรังปลวกนะครับ มาสร้าง แล้วก็เป็นการสร้าง ที่แกะบล็อกแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้ว กรรมวิธีการสร้างก็คือการอบนะครับ เมื่อสร้างก็คือแกะบล็อกแล้วก็นำดินจากรังปลวกมาผสมน้ำเป็นดินเหนียวแล้วก็ ทำนะครับ ทำการอบนะครับไม่ใช่การเผาถ้าเป็นลักษณะการเผาหรือลักษณะเนื้อมวลสารเนื้อดินที่ปรากฏแร่ชนิดต่างๆนะครับ นั่นแสดงว่าเป็นการอะไรครับ เป็นการสร้างแล้วก็เป็นการนำไปบรรจุแล้วก็ กุเรื่องนะครับกุเรื่องนะครับว่าค้นพบ นะครับพระกุจำนวนมากนะครับ ในสมัยนั้นไม่มีหรอกครับที่ สร้างจำนวนมากๆนะครับเพราะพระอะไรครับ พระที่สร้าง ส่วนมากการสร้างไม่ได้สร้างเอาไว้มากนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ ผิวของพระที่อายุพันกว่าปี ผิวด้านนอกนะครับ จะต้องอะไรครับ จะต้องมีความเป็นธรรมชาติคือผิวด้านนอกแห้งซีดนะครับ แต่เห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ คือเนื้อที่หลุดออกไปจะปรากฏเนื้อด้านในเป็นเนื้อสีนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ด้านนอกนะครับ จะจะนะครับ จะซีดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสัมผัสกับอากาศนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บริเวณที่เนื้อด้านในนะครับ บริเวณที่ผิวที่หลุดออกไปนะครับ ผิวด้านนอก จะปรากฏเห็นไหมครับ เนื้อดินสีแดงครับ ครับ การสร้างก็คือการนำดินเหนียวผสมน้ำใช่ไหมครับ ดินกำลังปลวกนะครับ นี่ครับ เราจะสังเกตเห็นบล็อกเห็นไหมครับ แบบบล็อกนะครับ ขอบ นี่ครับ ลักษณะขอบของบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปรากฏนะครับ เห็นไหมครับ จะปรากฏขอบของบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ด้านเดียวนะครับ นี่ครับ การศึกษาครับ พระแท้นะครับ เพราะพระแท้ที่พบพบจำนวนน้อยครับ เห็นไหมครับ ปรากฏขอบลักษณะขอบเห็นไหมขอบขอบของบล็อกแม่พิมพ์ที่ ที่แกะแค่ด้านหน้าก็คือ การนำดินเหนียวไปบรรจุบรรจุเต็มเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ จะปรากฏขอบของแม่พิมพ์เห็นไหมครับ แล้วเมื่อส่วนเกินจากบล็อกด้านหลังใช่ไหมครับ เมื่อดินอยู่ในบล็อกแม่พิมพ์ทำไมปรากฏรอยนิ้วมือใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการตกแต่งครับ เป็นการกดนะครับ ให้นูนนะครับ ให้หลังนูนก็คือไม่ใช่เป็นการใช้บล็อกประกบนะครับ แต่เป็นการใช้นะครับ มือนิ้วมือเรานะครับในการกดแต่งนะครับ กดแต่งด้านหลังนะครับ ให้เกิดการนูนนะครับ จึงปรากฏอะไรครับ จึงปรากฏเห็นไหมครับ เนื้อไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมีเป็นร่องนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ปรากฏรอยนิ้วมือเห็นไหมครับ ต้องคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ครับคำวิธีการสร้างนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ เราต้องศึกษาเชิงลึกนี่ครับ คือการกดนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ คือการแกะนะครับ กรรมวิธีการแกะออกจากบล็อกก็เดียวกับแบบเดียวกันกับพระรอดนะครับ ก็คือการกดครับ การแกะตรงนี้ก่อนนะครับ แกะออกมานะครับ จากบล็อกเสร็จครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ก็คือการตัดนะครับ ก็คือการตัดนะครับ เห็นไหมครับ จะตัด ตัดเพื่ออะไรครับเพื่อบริเวณที่เราใช้เห็นไหมครับงัดออกมา มาเสร็จก็คือการตัดก่อนนะครับเห็นไหมครับ จะปรากฏตรงก้นฐานที่แตกต่างกับพระหลอดนะครับนี่ก็คือรอยตัด การตัดก็คือตัดจากด้านหลังนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะรอยตัดนะครับ รอยตัดก็ดูว่าเห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อ แกะออกมานะครับก็คือวางใช่ไหมครับ วางวางจนเสร็จตามจำนวนที่สร้างเสร็จใช่ไหมครับ ก็นำไปนะครับนำไปอบอบนะครับอบความร้อนนะครับ ไม่ใช่เป็นการเผา การอบมันจะดีนะครับการอบมันก็คือจะทำให้เกิดรูป ของพิมพ์ทรงไม่บิดเบี้ยวนะครับ เพราะเป็นการ ใช้อุณหภูมิต่ำ ค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็รอยนิ้วมือครับ ไม่หลุดร่อนนะครับเพราะเป็นการใช้อุณหภูมิ จากความร้อนต่ำขึ้นไป เรื่อยๆนะครับจนถึงอุณหภูมิที่สูงมันทำให้เนื้อนะครับ เนื้อยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรครับถ้าเป็นลักษณะของการเผานะครับก็คือ ผิวพระจะต้องเหมือนอิฐ จะต้องมีการดำนะครับเนื้อดินจะต้องมีการ การอะไรครับการปรากฏ สีของดินเผาดำนะครับแล้วก็ผิวก็คือตึงนะครับ แล้วก็บิดเบี้ยวนะครับ เพราะอะไรครับให้เราไปดูนะครับการ การทำอิฐ จากเนื้อดินเผาก็คือ การที่เรา เผาดินเราเผาอิฐใช่ไหมครับ มันจะเกิดความกรอบความแข็งมากเกินไปมันเกิดอะไรครับ มันเกิดการแตกหักง่ายแล้วก็ เกิดการหลุดร่อนเพราะผิวมันด้านนอกบริเวณด้านนอก มันแห้งครับมันแห้งมันก็เกิดการหลุดร่อนมันจะไม่ปรากฏรอยนิ้วมือครับแต่พระแท้ทำไมปรากฏก็เพราะว่า เป็นการอบนะครับนำไปอบอุณหภูมิความร้อนที่ต่ำ ต่ำค่อยๆสูงขึ้นนะครับ จึงทำให้เกิดอะไรครับเกิดเนื้อพระที่เป็นผิวเห็นไหมครับ ผิวของการอบกับการ เผาจึงแตกต่างกันคือการแยกแยะพระแท้กับพระเก๊ให้ออกนะครับ เพราะถ้าเป็นพระแท้นะครับเป็นพระที่เรียกว่าพระกุ เป็นวัตถุมงคลและสามารถเป็น วัตถุโบราณนะครับ นะครับถือได้ว่าเป็นวัตถุโบราณนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะอะไรครับ เพราะอายุพันกว่าปีนะครับ และยุคการสร้างอายุพันกว่าปีก็คือพระรอดพระนางพญานะครับ เห็นครับ นี่ครับลักษณะผิวพระที่ว่า ไม่เผานะครับถ้าเผามันจะเป็นผิวที่เรียกว่าดำ แล้วก็บิดเบี้ยวแตกหักง่ายนะครับ นี่ครับกรรมวิธีและไม่มีแร่นะครับ ในยุคนั้นไม่มียังไม่มีการผสมแร่มวลสารหาก เราไปพบนะครับ มีการปรากฏแร่มวลสารหรือกุใดกุที่มาแตก นั่นก็คือเป็นกุที่เราอะไรครับ นั่นแหละคือการ ทำให้เขาถึงทราบว่า มีอะไรครับ มีพระฝังหรือกบมาไว้ตรงนั้น นะครับ ครับพระ ต้องเป็นเนื้อนะครับเนื้อจาก ดังปลวกและเนื้อต้องเหมือนกันนะครับ ครับมิตินะครับเห็นไหมครับ การศึกษานะครับ ในเชิงลึกคุณจะเข้าใจว่า พระแท้ไม่ได้มีมากนะครับและ พระแท้หรือวัตถุโบราณวัตถุมงคลครับ ราคาไม่มีครับหลักหมื่นนะครับหลักแสนก็ไม่มีครับ ใช่ไหมครับลักษณะกรรมวิธีการสร้างเป็นอย่างไร นะครับและมีความแตกต่างอย่างไรนะครับกับพระกีพระแท้นะครับ นี่ครับ ครับ พระกรุนาดูนนะครับ ลักษณะกรรมวิธีการสร้างนะครับจะเป็น แบบนะครับแบบธรรมชาตินะครับที่มีความแตกต่างกันกับ พระที่สร้างเลียนแบบก็คือ ความแข็งแข็งกระด้างกับแข็งนะครับแข็งแบบ นุ่มนวลนะครับก็คือการอบกับการเผาต่างกันนะครับ หากข้อมูลนี้นะครับ ทุกท่านได้รับฟังรับชมก็คืออย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับให้นำไปคิดวิเคราะห์ ด้วยตัวท่านเองว่า สิ่งที่ผมอธิบายไปนั้น มีเหตุมีผลหรือไม่นะครับ เพื่อจะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับของทุกท่านนะครับว่า อะไรครับเพื่อจะ อะไรครับ เพื่อจะได้หาหรือสะสมพระ นะครับที่ แท้แล้วก็เป็นพระที่เราสร้างขึ้นจริงเราต้องมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ เราต้องศึกษาข้อมูลเชิงลึกนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลเชิงลึกเราไปศึกษาตามบุคคล นะครับ เราจะอะไร เราก็จะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับแต่ถ้าเราศึกษาแล้วก็ ศึกษาจากบุคคลที่เขามีความรู้มีเหตุมีผลนะครับ ก็คือการคิดวิเคราะห์นะครับจะเป็นความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ นะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ ของพระนะครับเป็นพระอบนะครับไม่ใช่พระเผานะครับพระรอดเหมือนกันนะครับพระนางพญานะครับในยุคเดียวกันนะครับ ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลหรือเป็นวัตถุโบราณได้นะครับอายุที่ เรียกง่ายว่าอายุมากนะครับ และราคานะครับไม่สามารถประเมินได้ครับ ครับขอบคุณครับ